คุณพ่อชอบ HOYA มากนะ ขอดูเป็นเลนส์ HOYA นะคะเนี่ยเป็นอะไรที่เราเจอบ่อยมาก ที่แบบว่าคุณแม่ใช้เราก็เชื่อมั่นในแบรนด์นะคะ อย่าง HOYA เป็นแบรนด์ที่รู้สึกว่า coating เขาแข็งแรงมากๆ
แข็งแรงมากแล้วก็ปรับตัวได้ค่อนข้างง่ายค่ะ
ใช่ด้วยความที่ว่าเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ โครงสร้างเขาจะมีความนุ่มใส่ง่ายใส่สบายมากขึ้น HOYA เด่นก็คือตัวของนูรัก อี พี นูรัก อี พี นะคะ จะเหมาะกับคนที่มีค่าสายตาเยอะ ถ้าแนะนำก็จะเชียร์คนที่แบบสายตาสั้นเกิน เจ็ดร้อย หรือว่าคนที่เขาอะอยากได้เลนส์ที่บางมากๆ ว่าตัวนูรัก อี พี อะเขาทำออกมาได้บางมากๆเลยค่ะ มุมมองโครงสร้างที่ยังคมชัดอยู่กับนูรัก อี พี และอีกตัวหนึ่งสำหรับพี่ที่พี่รู้สึกว่าเลือกโครงสร้างได้นะ ก็คือตัวของ Progressive ตั้งแต่รุ่น Lifestyle สาม ขึ้นไป Light สาม Light สี่ Myself อันเนี้ยมันจะสามารถเลือกโครงสร้างของ Progressive ได้ คือดูว่าเราอ่ะชอบใช้งานระยะไหน แล้วสามารถที่จะเอาความชอบของเราอ่ะไปเลือกโครงสร้างการใช้งานได้ แล้วของตองจุดเด่นของ HOYA มีอะไรบ้าง
จุดเด่นของ HOYA สำหรับตองก็คือใส่สบายตาปรับตัวได้ง่าย เหมาะกับคนที่เริ่มมีอาการแพ้แสง แต่รู้สึกว่าใส่ HOYA แล้วสบายตา
Coating ใหม่ของเขาชื่อว่า coating Melial ก่อนที่มันเป็น Full Control อะลูกค้าจะรู้สึกว่าเวลาใส่แล้วมันจะติดแสงสะท้อนสีน้ำเงินค่อนข้างเยอะ แต่พอเป็น Melial ขึ้นมาก็ทำได้ค่อนข้างใสขึ้น แล้วก็ใส่สบายตามากขึ้นด้วยกับ coating Melial เป็นอีกจุดหนึ่งของ HOYA นะคะ ให้อยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคือสามารถที่จะทำแว่นมีค่าสายตาที่เป็นแว่นกันแดด คือย้อมสีเลนส์ได้ค่อนข้างเยอะ
อืม
มีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะ ที่สองค่ะ คือหมวดของ Office Lens Office Lens คืออะไรคะ
ออฟฟิศเลนนะคะ กลุ่มเลนที่เหมาะกับการใช้งานต่อคอมเท่านั้น ห้ามใส่เดินนะคะ โครงสร้างของ HOYA ค่ะ ด้วยความที่ไม่ได้คมมาก เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างปรับตัวง่ายมากๆเลยค่ะ
ก็คือสำหรับใครนะคะที่มี Progressive Lens อยู่แล้ว เรารู้สึกว่าระยะกลางยังมีปัญหาอยู่เลย ลองดูเป็นตระกูลของ Office Lens ได้นะคะ หรือว่าเลนส์เฉพาะทางตัวเนี้ย HOYA ก็มีโครงสร้างให้เลือกค่อนข้างเยอะค่ะ สามารถเลือกตามการใช้งานได้เลย
Disrupting the chill, lively ambiance, no vocals, just pure delight.